อุ้ยมันกล่องมัน spawn ไหมไหนตีเลยตีเลยสองจุดห้า damage อืมโอ้มีแต่
ทำไมพี่ต้องปืนโตจังอะ
ได้ปืนที่โตมาก
ถามพี่แรงอะไรอะ
เอ้า อ๋อมันใช้ เอ้า ชิปแล้ว มันใช้เพชร มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อยเอ้ย มีคนมาช่วยแล้ว ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ ทางนี้ครับ
ถ้าอยากเติมเกม เรามีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ CODASHOP ร้านเติมเกมที่ใหญ่ที่สุด สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สามารถชำระได้หลายช่องทาง อย่าลืมนะครับ เติมไวทันใจต้องที่ CODASHOP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Attack Simulator นะครับผมบอกเลยนะครับว่า map นี้เนี่ยเป็น map ที่เหมือนเราจะต้องฟาร์มนะฮะเออให้แบบว่ามีค่า attack แรงๆนะครับผมนี่แล้วดูแบบสีสัน map คือมีความแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับน้องๆด้วยนะครับ น้องๆทุกคนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคปะอันนี้คือเดี๋ยวนะมันต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนนะ
ก็เราเดินมาตรงเห็ดเนี่ยพี่
อ๋อเดินตรงเห็ด
มันก็จะยิงยิงแต่พี่ต้อง
ไหนดูสิ เฮ้ยเอาว่า
ถ้าเกิดเริ่มต้นน่ะ ตอนยังไม่มีใครส่งสัตว์เลี้ยงให้เรา เราจะยิงแบบหลายนัดมากเลยพี่
อ๋อโอเคเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้มีคนใจดีส่งของให้พวกเรา
มีคน trade ของมาให้อ๋อมันมีแบบว่าต้องถึงหนึ่งพันสองร้อยถึงจะไปด่านต่อไป
แต่กล่อง
A few moments later.
ไม่มา
เป็นแสนเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะมี
มีสัตว์เลี้ยง
gem bonus
<chuckles>
อ๋อมีตรงนี้ด้วยกล่องตีเอออู้มีกล่องใหญ่ตี ด้วย
Daily Award
อุ้ยมันกล่องมัน spawn ไหมไหนตีเลยตีเลยสองจุดห้า
ตี
damage อืมโอ้พี่ว่าฟาร์มกล่องคือโอเคสุดนี่โชคดีนะเนี่ยมีคน trade สัตว์เลี้ยงมาให้ดีมากเลยครับขอบคุณมากนะครับคนที่
ผมเทรดให้คนละตัวเลยพี่
trade
ใส่โค้ดหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรดีๆ
อ่ะ
อ้าว
ตีตีตีตอนนี้เรามีอยู่ประมาณห้าแสนนะฮะห้าแสนอ่ะเราตีกล่องเนี้ย work สุดแล้วแล้วเพื่อนช่วยตีได้ปะนี่เนี่ยมาตีกล่องเนี่ยทุกคนมามาตีกล่องนี้จะได้เร็วๆเออไหนขอลองมายืนด้วยกันโอ้โหโหชอบปืนจังเลย
เบิร์ดเลือด ลูกซองทองพี่
โอ้โหเออมาช่วยมาอยู่ตรงนี้ตีกันไวมากเลยอ่ะกล่องเปิดกล่องเปิดปุ๊บตายเรียบร้อยโอ้โหพี่อยากเก็บเป็นล้านอ่ะจะได้แบบว่าเอาไว้สุ่มทีเดียว
เป็นล้านเลยเหรอพี่
โอ้ เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่
พี่ <chuckles>
เย้ เป็นล้านแล้ว ไป ซื้อ
ต้องการสัตว์เลี้ยง
แอค accept เลยพี่
สัตว์เลี้ยงตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง Common Egg Robux Egg เราน่าจะได้
เอ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้วน้อง
เราน่าจะได้แค่ Common Egg อ่ะ อ๋อ มี Legendary
น้อง
สุ่มไข่
รวย รวยแล้วเรา รวย
เอ้ยไม่เอาดิ อันนี้ ไป
เฮ้ย สิงโต สิงโตนี่
ได้ระดับอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารัก
โตนารูโตะ
ได้แมว Common ว่ะโถ่
พี่โต้งมาช่วยตีหน่อยเราไม่มี damage
แป๊บนึงนะ พี่ขอเราแบบว่า อ่า เปิดทีละสามเลยแล้วกัน
อุ๊ย Desert Lord Uncommon โคตรเท่
อ้าว ไม่ได้เหรอ
เป็นโอกาสได้ แรงไหมวะ
Auto Delete อ่ะ ลองใหม่นะ
พี่จะลบผมแล้วเหรอ
ได้อะไร อันนี้อะไร ระดับอะไรอ่ะ Common Egg อีกแล้ว น้องมันมัน
ผมจะคอม
มันมีซื้อแบบอันไหนที่มันได้แบบว่า เยอะๆบ้างไหม
หมายถึงอะไรพี่
ไม่ได้แต่ Common เนี่ย อยากได้ระดับแรๆบ้างเนี่ย
ก็พี่ก็สุ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ยิ่งมาเมือง แต่ยิ่งมาพื้นที่แบบสูงๆก็อาจจะได้
อา <chuckles>
อุ้ยได้กระต่าย กระต่าย โอ้โห common อีกแล้ว ได้นานแค่ไหน เออไปโอ้อ่ะ เกลืออีกแล้ว
เราต้องได้สัตว์เลี้ยงที่
เกลือ โอ้ยได้หมา
พี่ซื้ออาวุธใหม่เหรอคุณ
โอ้ common โถย
คุณนั่นแหละ
ทุกคนเราไม่สุ่มต่อละ เราเบื่อ
ไม่ต้องเบื่อ
ไม่ได้ดีเลย
ใหญ่ด้วยพี่ดูดิ
ปาปาเราเราไปเมืองท็อปต่อไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยพี่จะทิ้งผมเหรอ่ะ
ต้องพี่ซื้ออาวุธใหม่เหรอ
นี่ นี่ไงมันเหมือนต้องใช้พันสอง พันสอง gem อะในการไปด่านถัดไป ได้ได้ได้อ่ะซื้อเลย นี่เปิดดินแดนที่สอง
ปืน ปืนใหญ่โคตร
อ่า
ว้า
เท่ อุ้ยโอ้โห
ว
มีคนเรืองแสงวิ่งไปนู่นแล้วพี่
ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยอะ
หือ ไปซื้อปืนกันยังไงเหรอ
โอ้โหช่วยกัน
พี่
ก็พี่ก็ไปด่าน
ไม่ได้ช็อป
พี่เห็นตรงตรงท้ายสุดตรงนั้นว่าที่จะมีคำว่า
แรก
shop อ่ะพี่
ฮะ
มันจะมี shop อยู่อะตัวใหญ่ๆอะประตู
โอ้เกิดแล้วอ่ะพี่ ตรง ตรงปราสาทอ่ะพี่
เราต้องกลับไปใหม่ใช่ไหม ตรงไป
ใช่แล้ว
A few moments later.
โอเค อุ้ย
อุ้ย
ซื้อ ซื้อยังไงอะดูราคายังไงเหรอน้อง หนึ่งจุดเก้า เอ็ม สองจุดเจ็ด สี่จุดห้า หนึ่งจุดสาม อ่า ร้อยห้าสิบคอยแล้วกัน เมกาปิโตอ๋อ ได้แล้วนี่ อะไรอะอาวุธอะไรอะโอ้ ได้ปืน เป็นปืนกระบอก โอเคป่ะทุกคน ก็คือเป็นแมปที่ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน โห ด่าน ด่านถัดไปคือต้องใช้อะไรอะหนึ่งหมื่นเพชรเลยอะตายแล้ว เราต้องฟาร์มอีกไปเรื่อยๆสินะ เอออัน
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
เอ้ยมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่
ปิ้ว
อ่ะ ลองหน่อยละกัน
เฮ้ย
uncommon นะ ขอ uncommon Uncommon โอ้ย ได้เกลือ Uncommon หน่อย โอ้โห อะไร
ทำไมพี่
อ่ะ มีแต่
ทำไมพี่ต้องปืนโตจังอะ
ได้ปืนพี่โตมาก
อะไรอะหมาหมานี่แรงอะไรอะ
เอ้า อ๋อ มันใช้ เอ้า ชิปแล้ว มันใช้เพชร โอ้ย
อ้าวเราไม่มีใครบอกอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ก็เปลือง
เออ
ไม่นะ
เพชรซื้ออีกเหรอ
โอ้ แล้วฉันจะต้องไปด่านต่อไปยังไงเนี่ย ไม่มีเพชร เออ
ก็ใช้แค่พันสองเพชรมาแล้วพี่
ทุกคนมาช่วยยิงหน่อย ออโต้อยู่ไหน มาช่วยกันหน่อยสิ
นี่ไง
ดีนะเพื่อนช่วยได้ ถ้าเพื่อนช่วยไม่ได้นี่คือลำบากเลยเย้เรียบร้อย
ต้องใช้ปืนแล้วเหรอ
ไป ทุกคนเรา
ตอนนี้
เนาะ
ไปด่านถัดไปดีกว่า
เก่าๆดีกว่าด่านใหม่ๆได้เพชรน้อยกว่าด่านเก่า
โอ้ย ต่อไปด่านหิมะ โอ้อันนี้นานมากทุกคนมาช่วยทางนี้หน่อยดิ
พี่บอก ได้ เดี๋ยวไปช่วย
เนี่ย
<laughs> ขอขอไปซื้ออาวุธเปลี่ยน
วันหนึ่งซื้ออาวุธใหม่กันพี่
ขอซื้ออาวุธใหม่ก่อน
โอ้นานมาก อันนี้นานจริง
Day two, day three, day four.
โอ้ยนานจัดเลย อยู่กันกี่คนเนี่ย ช่วยกัน แล้วคืออยู่กับแม็กสองคน โอ้โห แล้วได้แค่ หนึ่งจุดแปดห้าเค
ร้านซื้ออันนี้แล้วกัน
มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อย เอ้ย มีคนมาช่วยแล้ว ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ ทางนี้ครับ เอ้ย โอ้ย ขออีกครับ คุณ คุณไปแล้ว โอ้โห เขา เขาวาร์ปแล้วอะ
โอ้ YouTube Area กล่องดูดิ
โอเค
โอ้โต้งพี่โต้ง
พี่ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง
YouTube Area
spoil กำลังจะเข้าไป ไหนซื้อเลย โอ้ my god
พี่มาดูกล่องโซนนี้ดิ สิบห้า เอ็ม อ่ะ
โอ้ยโล YouTube
งั้นก็ฟาร์มกันไปยาว ๆนะครับ
เฮ้ยโล YouTube เฮ้ย วินมีโล YouTube ด้วยน่ารักอ่ะ หนึ่งแสนเค เอ้ย เอาว่ะ โลนี้เรามีแล้วด้วย ไม่อยากจะบอก
พี่
พี่พี่ไม่สนใจจะกลับมาช่วยตรงนี้หน่อยอ่ะ
เออ คุณ คุณมีบางคนช่วยยังไม่ไป ไม่ได้นะคะ ช่วยหน่อยครับ
ฮะฮะ อ้าว มีคนยังไม่ ยังไม่มาเหรอ
ยังมาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
อีกเท่าไหร่อ่ะ ใกล้ยัง ใกล้ยัง ใกล้ยัง
โอ้โ
ห้าล้าน
ปี
ฮ
ยี่สิบหก
ยี่สิบเอ็ด <laughs>
<laughs>
โอ้ย น่าสงสารพวกเขา โอ้ย คือ คือด่านนี้คือแบบโหดมากนะฮะ ด่าน YouTube นะครับทุกคน มีโล่แสนซับ มีโล่หนึ่งล้านซับด้วย มีกล่องที่ใช้ โอ้โห โหดมาก สิบห้า เอ็ม ชาติไหนจะหมด
ขอไปเอาอาวุธก่อน
ไปเราก็มาช่วยกันยิง
เออ อย่างยาวไกลแล้วมียูทูบเบอร์เอกด้วยไหนลองดูซิ โอ้โห ใช้ ยี่สิบสี่เค อุ้ยแต่ชอบอ่ะ น่ารัก เอ้ย แต่มันใช้ มันใช้เจมอะ ไม่อยากเอาตรงนี้เลย โหโหดจัด
แต่อาจจะ เลี้ยงอะพี่ดูทรงละ
เอื้อ เอ้า พี่กลับมาตั้งแต่ตรงนี้เลย โอ้ ไม่นะ ฉันไม่น่าเลย ฉันไม่น่ากดว้ามาเลย
อืม
อ่า มันต้องซื้ออะ มันต้องซื้อ game pass โถ่เอ้ย โอ้ย มันต้องมีเดอะแบกจริงๆนะ ถ้าเล่นแบบเนี้ย ต้องแบบว่าให้คนแบบว่าโหดๆมาช่วยอ่ะ โอเคครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ คงจะต้องเพียงพอต่อเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปถ้าผมได้กลับมาเล่นแบบนี้อีก เรามาดูพัฒนาการกันดีกว่าว่าจะว่าผมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย
มีแบบอื่น